สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พัดเองจ้าทุกคนแล้วก็พี่ฟิล์มนะคะ ในวันนี้นะคะ
ครับ
ทุกคนพวกเรานะคะจะมาเล่น Roblox กัน
เย้โอ้ใครพาผมไปไหนเนี่ยโอเคครับ
Roblox ที่จะมาเล่นกันในวันนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นด่าน
ดัน
กระต่าย Tower นะคะทุกคน ที่เราบอกว่าเป็นด่านกระต่าย
ใช่แล้ว
Tower ค่ะทุกคนเพราะว่าด่านนี้เนี่ยชื่อด่านเขาเนี่ยเป็นภาษาแบบว่าภาษาเกาหลีเขาอยู่แล้วก็แปลไม่ออกนะคะทุกคนเราก็เลยเรียกกระต่าย
น่าจะเกาหลี
Tower ไปก่อนละกันนะจ๊ะ
นี่ไงเพราะว่าอันนี้คนนี้เป็นคนสร้างหรือเปล่าเนี่ยเขาใส่ชุดกระต่ายกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายค่ะพี่บีหมูน่ารักมากเลยนะพี่บีนะ
อ่า แล้วด่านนี้จะแบ่งเป็นสองสีก็คือสีชมพูกับสีฟ้า
กับสีฟ้าน่ารัก
สวยมากเลยนะผมชอบมากเลยเนี่ยหุ้ย กระต่ายของคุณด้วย มาครับพร้อมยัง
พอแล้วค่ะพี่บีให้แต่ก่อนไปพี่บีดูตรงนี้สิคะมีชุดที่เปลี่ยนเต็มเลย
ว่า โอ้ใช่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  ชุดเปลี่ยนนี่คือแบบเยอะมากเลยนะครับ
พี่ดูคะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนชุดนี้ดีกว่าอุ้ยน่ารักอ่ะพี่บีดูดิ
เลือกกันเลยเนี่ย
พี่ดูกันสิ
ไหนโอ้ยเท่เท่มากันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะพี่บีม
ถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็ตอนนี้มาเรามากับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน
ใช่นะคะทุกคนแล้ววันนี้เราจะบอกเลยนะคะเราจะไม่แข่งกันนะคะทุกคน
มา ครับ
มาพี่บีมพร้อม
พร้อมยัง
พอแล้ว
พร้อมนะหนึ่งสองไป
พอแล้ว ไม่แข่งไม่แข่งไม่แข่งด้วยอ๋อ
ไม่แข่งไงไม่แข่งใครถึงก่อนชนะแค่นั้นแหละ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่น
พี่บีมคะเราจะรอกันด้วยนะคะวันนี้โอ้ย
โอ้ย เยี่ยมหัวโฟกัส
ขอโทษผมก็อย่าบอกพี่บีม
เอ้ยมีสปริงด้วยลืมบอก
แต่ว่าสปริงรู้สึกว่าเหมือนจะ
ไม่ได้กระโดดไกลมากนะครับทุกคน
นี่เราจะไปตามเพื่อนของเราเลยนะคะ
ใช่ let's go
โอ๊ย
ไปกลับตามมาครับตามมาเลย
พี่บีมคะโฟกัสเสียวตกมากเลยค่ะ
ใช่มันก็เจียวเหมือนกันเอ้ย ด่านนี้มันเหมือนกับหมักฝรั่งเลยปะเอ้ยมันโดนตัวกันได้เลยนะโฟกัส ชนได้นะเนี่ย โอ้ยเกือบตก ไปครับ
ว้ายพี่บีมเฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เกือบตาย
ฮึบนี่
พี่คะนี่นะคะน่ารักมากเลยโฟกัสชอบตัวผู้หญิงค่ะพี่บีม
ใช่ผมชอบคนผู้ชายมาก เฟี้ยวนะน่ารักดี
พี่บีมคะโฟกัสชอบตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะตรงนี้เลเซอร์อะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสีฟ้าแล้วสีแสงมันจะเป็นสีชมพู
ทำไมครับ โอ๊ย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 ช่วยด้วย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  เอ้า
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอพี่ฟิล์มกันอยู่บนดีนะคะเพราะว่าพี่ฟิล์มเนี่ยสู้ชีวิตมากเลยนะคะถึงเขาจะสู้ชีวิตขึ้นมาขนาดไหนแต่ชีวิตก็สู้เขากลับนะคะทุกคน
ทำเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ไปเอาใหม่เอาใหม่
มันเป็นไปได้แล้วไง
เอาใหม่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 โอเค
มากเลยนะคะ
เมื่อกี้คือสู้ชีวิตไม่ไหวมาแล้วมาละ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  มาละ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 แซบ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 ไป
มาละอร่อยไหมมาละมาละขมนะพี่นะ มาละขม
ผมใช่ผม let's go
ไปเลยค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยมันชนกันได้นะทุกคน
เนี่ยคือแบบเป็นเสียวจงชนกันได้เลยเหรอคะทุกคนเอ้ย
ตกเหรอ
เกือบเอ้ยพี่พี่พูดทำไมคนเบียบเกือบตก
เฮ้ย <laughs> ไม่ไงเมื่อกี้เราจังหวะชุลมุนไง
โอ้ยโอ้ยพี่ฟิล์มเป็นคนชอบโฟกัสด้วย
เฮ้ยแจ๋วไอ้ ก็เหยียบหัวฟิล์ม
โอ้
ไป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 ใครรีบไปก่อนเลย
พี่ดูโฟกัสไปดิพี่ดูโฟกัสไปดิ
ใครรีบไปก่อนเลยครับใครรีบไปก่อนเลย ใครรีบไปก่อนเลยครับ โอเคไปพวกเรา
ไป
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกโอ้ยโอ้ย
มุ่งหน้าไปยังเกตปลอดภัย
โอเคเขตปลอดภัย
ต่อไปตรงนี้จะเป็นอุ้ยหัวใจน่ารักมาก
โอ้ยเฮ้ยอันนี้น่ารัก
เนาะ
หัวใจ หัวใจ
เอ้
หัวใจ
ย
หัวใจ ขยับหน่อยกันไป let's go
อะไปไงอ่ะอันเนี้ยยากละ เดินยากอะ
แล้วไปไงอ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ
เอ้าอุ้ยอะ เอ้าสรุปเดินไม่ได้เลย จะกระโดดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไงคะเรียกว่าลองให้แฟนคลับก่อนไง
แต่ว่าแบบมันเหมือนเขาเขียนอะไรสักอย่างนะเอ๊ะอันนี้เหมือนเขาจะให้ตอบคำถามแมปเขานะแต่ว่าไปดีกว่า เอ้า ต้องตอบเท่านั้นเนอะ
ไม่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 เลย
ใช่หรอ หุย แย่แล้วครับอุปสรรคของเราก็คือ อ่านภาษาเกาหลีไม่ออก <laughs>
โฟกัสก่อนได้ไหม
ได้เลยมาเดี๋ยวไปรอโฟกัสข้างบนนะ ทุกคนมองกระต่ายวัด
เย้ ถึงตอนตอบคำถามแล้วทุกคนคะช่วยกันหน่อยค่ะ
โอ้ย
ตอบผิดเหรอ
ตอบผิดแล้วตายเลย ขวา
เนี่ย
ขวาขวา
แล้วก็นี่
หุย ก็ผ่านแล้วเหรอ โอเค
โฟกัสมา ว่าเอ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 
สีอะไรขาว
เอค่ะ
ขาว ไม่ถึงสักทีเนี่ยวันเนี้ย ตกอยู่นั่นแหละโฟกัสอะ
อ้าว
อ้าว งงเลย
ตกหลุมรัก
ตกแล้วค่ะ
สงสัยตกหลุมรักแบบนี้รอบที่ร้านแบบว่าแบบไม่อยากไปไหนเลยสีฟ้ากับสีฟ้า ฟ้า แล้วก็ฟ้า
สีฟ้า สีฟ้าแล้วก็แรบบิท
ไอ แล้วก็ rabbit blue rabbit
กระต่ายแบบ8บิต let's go โอ้ยเปลี่ยนเป็นสีขาวกับฟ้าแล้ว
เฮ้ยอย่าทำฉันเฮ้ยพี่พิมครับเหมือนแบบอันแรกๆเนี่ยมันจะแบบว่าแบบสองสีก่อนค่ะ
เฮ้ยมีคนตกไปเหรอไม่
มันจะแบบสองสีอะค่ะพี่พิมอันแรกอะแล้วก็แบบค่อยๆทีละสีทีละสีใช่ไหมคะพี่พิม
โอ้ย อือหือใช่ สีนี้สวยสีนี้สวยสีนี้ละมุน
อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม
กำลังไป
เฮ้ยพี่พิมพี่พิม
เอ้ยอย่าตกนะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย เสียวตก โอ้ยเกิดอะไรอย่าใจเย็นน้องสาว
โฟกัสเอง
น้องบ่าวใจเย็น โอ้ย เดินไปเลยเป็นไง
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ เฮ้ย
เอ้าไม่ทางลัดให้เหรอ
ฮะ
ทางลัดนี่
เอ้า
ไป เส้นทางพระเจ้า Let's go
Why? Why? Why?
เย็นใจเย็น
อ้าวหยุด หยุด
เอ้ย เอาไงดีกัน เอาไงดีเอาไงดี
เอ๊ะไปค่ะไปให้ไปค่ะอ้าว
เอาไงดีไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่รู้เขาอ่านนี่เกาหลีไม่ออก
พี่แล้วเราร้องทำไมเยอะก่อนดีกว่าทำไมเยอะก่อน
ก็สีอะไรก็สีอะไร
เฮ้ยมันก็ไม่กล้าถ่ายมันก็กลัวผิดอ่ะ
ไกกระโดดไกกระโดดไกกระโดด
ไอ้ยา
ไกกระโดดเร็วโอ้ย นี่ไกเกี่ยวหัวไปมาถึงกระโดดให้
อะไรอ่ะเฮ้ย
ไกกระโดดเฮ้ย เขาไปสีอะไรอะ
สีขาวป่ะ
เขาไปสีชมพู เฮ้ย ขาว เฮ้ย มันเป็นยังไงโฟกัสมันเป็นยังไง
บอกเองไม่เป็นไรเหมือนกันนะ ชมพูชมพูขาว
ชมพู ชมพูชมพูขาว ขาว มา
โฟกัสตุยแล้วมั้งเป็นยังไง
เราตกกันมาเยอะเราตกมาเยอะแล้วจริงๆวันนี้เราตกกันมาเยอะละเราตกกันมาเยอะละ ไอ้นี่ไงหัวใจ
นี่ไงที่โฟกัสอยากมา
หัวใจรูปเพชร รูปคริสตัล รูป
จึงจึง
ฮะ มีคนเหยียบตรงกลางเมื่อกี้
ใช่ไหม
อย่าตายนะอย่าตายไม่อยากตายฉันอยากเริ่มใหม่แล้วฉันเหนื่อยมากนะฉันเหนื่อยมากนะ
ไปนะ
อย่า
ว้ายตกใจตกใจสาวคนนี้
เฮ้ยมี save ไหมเนี่ย
ถ้าไม่เซฟร้องไห้เลยนะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ตกเลยคือเก่งอ่ะ เก่งนะเก่งจังเลยอ่ะเก่งจากไหนอ่ะ แต่เราตกอ่ะ ไปจ้า เราตกไม่ได้อ่ะอยากตกอ่ะ ทำไมอ่ะมันต้องตกอ่ะ พี่เป็นไรอ่ะ Let's go
พี่คะ เอฟ
ฮะ
ถ้าเขาตายอ่ะ
ฮะ
เขาตายเขาจบไปแล้วใช่ปะ
โอเค
ถ้าเลิกเจบไปแล้วโอเค มาค่ะทุกคนเรามาเลิกกันดีกว่า
ไป อาจยัง
ไป
อีกคิดเลยไหม
โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
วันนี้พวกเราหัวร้อนมากๆเลยครับเพราะว่าพวกเรากระโดดแบบอะไรก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะครับ
เอาพูดไปแล้ว
อ้าว
บ๊ายบา
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด
ย
subscribe ด้วยนะ